สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ขากลับเนาะก็แวะ ทางใกล้ๆบ้านนะคะ แวะ ตรงจุดนี้ พี่ก็ไม่เคยมานะคะเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ก็พอดี เออเห็นเป็นจุดชมดอกบัวนะ พอดีเขากำลังสร้างอยู่เนาะ ก็พอดีมาเห็นต้นไม้นี้นะคะ นี่นะคะ เขาห่มผ้าให้ต้นไม้ นี่ก็เป็นศาลเจ้าเนาะนี่นะคะห่มผ้าให้ต้น ต้นไม้นะคะเนี่ย ก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เส้นนี้ ตรงใกล้ๆนี้ก็จะมีออนเซ็นนะคะ แถวเขตนาริตะเนาะ นี่นะคะ ก็เหมือนห่มผ้าห่มให้ต้นไม้เนาะ ก็พอดีมันเป็นต้นสนนะคะ นี่ค่ะร่มรื่นมากเลย ตรงนี้เป็นอ่า สวนดอกไม้เล็กๆนะคะ เนี่ย ก็ถามคนญี่ปุ่นเนาะทำไมเขาถึง เอ่อถึงมัดอย่างนี้เขาบอกว่าเอ่ออากาศหนาว อากาศหนาวนะคะพวกแมลง ก็จะชอนชัยตามเนี่ยนะคะ ตามกิ่งตันก้านนี้ไปแทะไปอะไรต้นไม้เนาะเขาก็เลย ป้องกันนะคะมัดอย่างนี้แล้วพวกแมลงพอหน้าหนาวมันก็จะเข้าไปซุกอยู่ในนี้นะคะ ไปซุกอยู่ในนี้พอหน้าร้อนเขาก็จะแกะตรงนี้แล้วเอาไปเผาทำลายนะคะ ก็ฆ่าแมลงไปในตัวเนาะ อันนี้นะคะ ก็เป็นความรู้จัก ฟังมาจากคนญี่ปุ่นเขาเล่านะคะ ก็กันแมลง แทะต้นไม้ด้วยนะคะเพราะว่าอากาศหนาวมันก็ จะหาที่ซุกทำความอบอุ่นเนาะ เนี่ยร่มรื่นมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะก็มีหลายต้นนะคะ เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะคะ ก็ส่วนมากจะขับรถผ่านแต่พี่ไม่ค่อยได้ไม่เคยแวะมานะคะจุดนี้ ก็พอดีดูในแผนที่ จุดท่องเที่ยวของแต่ละ อำเภอเนาะพอดีเขาแนะนำตรงนี้ก็เลยขากลับก็เลยขับรถผ่านมานะคะก็เลยแวะ เป็นต้นสนนะคะ มีศาลาเล็กๆสวยนะคะตรงนี้ยังหญ้ายังเขียวชอุ่มนะคะ ที่จริงหน้าหน้าหนาวตอนนี้ก็หญ้าก็จะไม่สดชื่นแล้วนะคะ ตรงนี้ยังมีความสดชื่นอยู่เนาะ ดูนะคะ ตรงนี้ไปไม่ไกลก็จะเป็นออนเซ็นนะคะอ่า อาบน้ำออนเซ็นมีซาวน่ามีอะไรนะคะให้ คิดค่าหัวก็ประมาณ เก้าร้อยเยนถึงหนึ่งพันเยนนะคะ ก็เกือบสามร้อยบาทเนาะ นี่นะคะต้นสน อืม อ๋อร่มรื่นมากเลยค่ะ ชอบจังเลย เพราะช่วงนี้ไปมองไปทางไหนก็จะ เป็นสีน้ำตาลไปหมดนะคะ หาสีเขียวดูยากมากเลยค่ะ นี่นะคะการ ดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ของคนญี่ปุ่นเนาะ หน้าหนาวเขาก็ จะทำยังไงมั่งนี่นะคะ การ ค้ำไม้ของเขา นี่บางต้นก็จะใช้ผ้าผ้าเนี่ยพันไว้นะคะ นี่นะคะ ค่ะก็เก็บมาฝากเนาะ เนี่ยตรงแถวนี้เขา เป็นต้นสนเขาจะพันหมดทุกต้นเลยค่ะไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะ นี่นะคะกิ่งสน